สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The isle ใน part ที่ 2 วันนี้ผมก็จะลองเปิดใจอีกรอบเนาะกับเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเดิมนะฮะ เผื่อเมื่อวานอาจจะ bug ก็ได้เนาะที่มันปลาไม่มีสัตว์ไม่มีเลยอะ่ะใช่ไหม มันก็แปลกๆกันเนาะ โอเคฮะ เดี๋ยววันเนี้ย เราไปลองกันใหม่ เกิดบ่อยเคไหมไม่เอาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมเกิดตรงนี้ดีไหมนะ มันจะเจอไดโนเสาร์ไหมแถวนี้ เกิดบ่อยเคดีกว่านะ ง่ายง่ายง่าย ไป น้ำใสไหลเย็นเห็นปลายักษ์ <laughs> ในที่สุดสวรรค์ก็เป็นใจ ให้กับไอ้เข้น้อยของเราแล้ว อุ้ยปลาเต็มเลยแสดงเมื่อวานมันบั๊กฮะ งั้นก็อัพเป็น กัดแรงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะล่าปลาเนาะ ทำไมภาพเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยแพบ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  เกมอัปเดตคราวที่แล้วก็เป็น เดี๋ยวเราจะกินปลาใหญ่นะฮะเอาบัฟ2ขีดไปเลย น้องติดขอบน้องติดขอบ เมื่อวานหายไปไหนกันหมดฮะ ให้หากันตั้งนาน ว่ายแม่งสุดแมปเอาเลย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  เหมือนน้องจะบั๊กด้วยป่ะเนี่ย เงียม เงียม อะไรวะเนี่ยงับ งับ งับ โอ้ย ไปแล้วปลาหนี ตื้อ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 งำ โดนไหมเนี่ย เหมือนไม่โดนเลย งำ งำให้มันกัดโดนไหมเนี่ย งำ ทำไมเหมือนมันกดหน้าเลยงับงับธรรมดาแล้ว โอ้ยทำไมจอภาพเป็นแบบเนี้ย ตายไปครับตายขอบแจ๋ว เมื่อกี้มันงับโดนหรือเปล่า ขอดมกินหน่อย เผื่อมีตัว S แถวๆนี้ เราจะได้ perfect diet ตรงนู้นมีปลาตายอีกตัวนะ โอเคงั้นเรากินตัวนี้ไปก่อน อ้าว <laughs> พี่ลอยจะสูงแล้วผมจะกินพี่ไงเนี่ย โอ้เวนเอ้ย เกมมันเป็นอะไรครับเนี่ย แต่กินได้อยู่นะ เดี๋ยวจัดไปเป็นแบบ2 buff ไปเลยนะ2ขีด2อัน ไอ้2ขีดนี่มัน เพิ่มอินฟราเรดได้ปะ กินอีกคำหนึ่งอะ โอเค stamina regen อ๋อ นอ night vision แรงเนี่ย stamina ด้วยก็ดีเหมือนกันนะ stamina แต่จริงๆก็อยาก perfect diet เหมือนกันนะ กินกันดีกว่า เราอย่าไป โลภมากเลย อย่าหวังสูงไง ดีหน่อยดีหน่อย กลับมามีอาหารกินไงค่อยน่าเล่นหน่อยฮะ โอเคได้2 buff นะฮะ งับไปแบบจุกๆเลยแล้วกัน โอเค3 buff เต็มก็น่าจะ 50% แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนาะ เติบโต 50% หวังว่าจะไม่มีใครนะทำไมภาพเป็นแบบนี้อีกแล้วอะ ไปแอบก่อนนะฮะ ไอ้เคต้องแบบขึ้นมานอนย่อยนะ ย่อยก่อน แล้วก็ไปดู setting มันเป็นเพราะอะไรอีกแล้วอะ motion blur น่าจะเป็นที่เกมนะ คราวที่แล้วอะฮะ มันที่มันเป็นอย่างเงี้ยของผมเป็นคือตรงเนี้ยฮะ ไอ้พวก shadow อะไรพวกเนี้ย พวก texture พวกเนี้ยเอฟเฟกต์อะ มันหายไปเลยฮะ มันเป็นเหมือนแบบช่องโบอะเนาะ ภาพมันก็เลยแป๊บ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 พอผมปรับกลับไปเป็นเหมือนเดิมเงี้ย แล้วมันก็หาย แต่ตอนนี้มันกลับมาเป็นอีกแหละ แต่ก็ไม่ได้เป็นตลอดนะ เฮ้ยโหเดี๋ยวนี้ซูมได้ขนาดนี้แล้วเหรอ ตาต้องเคจ้าเอ๋ เอามุมนี้สวยนะ เก็บไว้ถ่ายรูป <laughs> เฮ้ เราเข้าไปดูในท้องน้องเคได้ไหม <laughs> อ๋อ แล้ว มุมนี้มันจะดีขึ้นไง กัดให้แม่นยำขึ้นนะ เฮ้ยแต่ซูมมันซูมได้ใกล้ขึ้นนะ เพื่อนๆว่าไหม ปกติเราซูมดูอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เสียงเท้า ตัวอะไรวะ ไดโนเสาร์ ตัวอะไรไม่รู้ฮะ ไม่เสี่ยงกับเขาดีกว่าเนาะ ไดโนโซอร์ แหมถ้าผมตัวใหญ่ผมจะพุ่งไปงับให้ตกใจเลยนะ น่าจะต้องไซส์ประมาณ 60% นะฮะ 60-70% ถึงจะแบบ งับทีเดียวอยู่เนาะ อร่อยไหมล่ะพี่ ผมล่ามาแล้วเนี่ย ไปละ นี่ถ้าอยู่เซิร์ฟคนจีนก็อาจจะโดนแง้มมาแล้วก็ได้นะ <laughs> เขามีตาทิพย์ไงคนจีนเนี่ย อยู่วันนี้ไม่ค่อยย่อยเลยนะ เนี่ยเติบโต 50% จระเข้น่าจะใช้เวลา 8 ชั่วโมงอะเนาะ ถ้าอาหารสมบูรณ์ 8 ชั่วโมงนี่คือต้อง perfect diet หรือเปล่าไม่รู้นะ เอ้ยไม่ใช่สิ มีคนบอกผมว่า perfect diet มันน่าจะประมาณ 4 ชั่วโมงเนาะ แต่ถ้าไม่ perfect ก็ 8 ชั่วโมง ผมก็เล่นได้ไม่ค่อยนานเนาะ เลยไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ไอ้ระบบกลายพันธุ์นี่ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า ผมลองอ่านดูแล้วนะ ตอนผมไปเล่น Raptor อะ ผมก็ดูแล้วว่า ไอ้ที่อัพอะฮะ มันก็เหมือนกันหมดอะนะ เหมือนกันหมดเลย อยู่ที่เราเลือก ใช่ ไม่แตกต่าง เดี๋ยวผมอัพกัดแรงแล้ว ผมว่าจะอัพไอ้นี่ด้วยดีไหม ว่ายน้ำเร็ว หรือจะเอาการเลือดตกก่อนดี ช่างใจ การเลือดตกก็ดีฮะ มันจะได้ถึกไง ว่ายน้ำเร็วคงไม่ต้องอะเนาะ แต่มัน ยังไงอะ แต่ว่าว่ายน้ำเร็วมันก็ดีตรงที่ว่าไว้หนี ก็หนี ไว้หนีก็ได้ใช่ไหม ไว้ตามล่าก็ได้ สองจิตสองใจอะ เอาการเลือดตกก็ดีเหมือนกัน แถมแม่งมันมีด้วยนะ รี stamina เดี๋ยวนะ มันมีให้เราอัพใช่ไหม นี่กัดแรง ถ้าว่ายน้ำเร็ว อ๋อ ผมว่ามันน่าจะเลือกได้4อันปะ เนาะ มันน่าจะไม่ไปได้ทุกช่องปะ หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าอัพได้4ช่องก็เดี๋ยวเป็นว่ายน้ำเร็วไหม กันเลือดตก แล้วก็ regen เนาะ 4อัน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอาว่ายน้ำเร็วก่อน ไม่เอาดีกว่า <laughs> เอากันเลือดตกกันดีกว่านะ เผื่อไว้ได้กัดสู้เนาะ ส่วนว่ายน้ำเร็วเดี๋ยวไว้ที่หลัง โอเค ผมต้อง ลงน้ำแล้วล่ะ น้ำเริ่มขาดแล้ว เนี่ยเวลาใกล้น้ำมันจะเป็นไงแป๊บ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  จระเข้จริงๆไม่ต้องดื่มน้ำก็ได้นะฮะครับเรานอนอยู่ในน้ำหรือว่าในน้ำอ่ะน้ำก็จะขึ้นมาเองนะแต่ขึ้นช้าหน่อย เนี่ยโอ้ยรอบนี้ปลาเต็มเลยเจ๋ว เมื่อวานหาปลาสุดขอบโลกไม่เจอเลยสักตัว น่าจะบั๊กแหละผมว่า แต่ตอนนี้แย่ยิ่งกว่าเนี่ยอะไรเนี่ยกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ย นี่ดีนะแค่กระพริบคราวที่แล้วมันนี่เลยแบบ แบ่งเป็น4จออ่ะ <laughs> ปวดตาเลย4จอ เราเดินทางต่อดีกว่าฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาปลาในเดี๋ยวค่อยไปหาปลาข้างหน้าเอาเนาะ เพราะตอนนี้ปลากลับมาเป็นปกติแล้วอะ คราวนี้แหละ เราจะได้เป็นจระเข้ยักษ์สักที แต่ผมก็สงสัยอยู่ไงว่าเมื่อวานว่าทำไมไอ้เข้ตัวนั้นมันโตใหญ่จัง ถ้าของไม่มีกินขนาดนี้มันจะเป็นไปได้เหรอโตใหญ่ขนาดนั้น มันไม่มีทางหรอกที่จะแบบ ไปไล่จับ สัตว์บกกินหรือจะมีเข้คอยมาให้กินตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้ไง แสดงเมื่อวานนะผมดวงซวยแหละมาเจอห้องบั๊กปลาไม่สปอนเลย ปลาไม่สปอนไม่ว่าหมูเอยกวางเอยอะไรก็ไม่สปอนเลยฮะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนกันปะ ไม่งั้นคงแบบไม่ไปฆ่ากันอย่างดุเดือดหรอกไอ้ตรง แม่น้ำเซาเพนอะแต่เมื่อวานที่มันบั๊กก็ ที่จระเข้หายหมดก็น่าจะเป็นเพราะอย่างนี้ด้วยละมั้งเพราะเขาเล่นไปเขาก็ต้องตายอะเนาะเพราะไม่มีอาหารกิน ไปฮะ เราว่ายเล่นอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า งับ อุ้ย ทีเดียวตุยเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาปรับให้ตัวเล็กคาบได้แล้วเหรอฮะเนี่ย จริงๆเมื่อก่อนต้อง น้ำหนักตัวต้อง 25% ก่อนเนาะถึงจะคาบได้ เออเจ๋งเว้ย เออเขาคงเห็นใจไอ้เข้ตัวเล็กอะเนาะมันคงลำบากอะเนาะ เราจะไม่กินริมฝั่ง อ้าว จมเฉย โอ้โห ทำไมภาพเป็นแบบนี้ แล้วนางจะลอยไหมเนี่ย โอเค งับ ตุนอาหารให้เต็มท้อง เสียงทูดอนหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่ใช่เฮอลาปะ ทำไมเสียงตัวใหญ่มันใกล้ขึ้น อ๋อ มันจะคาบได้เฉพาะอยู่ในน้ำฮะ ถ้าเอามาไว้บนบกแล้วเราจะคาบไปต่อไม่ได้เนาะ ก็แสดงว่างั้นถ้ามีไดโนเสาร์ลงมาในน้ำ เราตัวเล็กเรายังคาบไหวหรือปะ ต้องลองนะ เมื่อกี้มีเซราโตดิ ลงน้ำแต่ผมไปไม่ทัน แต่ก็น่าจะคาบได้ไม่ใหญ่มากมั้ง ถ้าคาบตัวใหญ่ได้มันก็เวอร์ไปหน่อยนะ ไอ้เคตัวน้อยคาบตัวใหญ่ โอเค เดี๋ยวผมขอ นอนย่อยตรงนี้สักแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปแอบตรงน้ำตกดีกว่าฮะ ผมมีที่หนึ่งเนาะแบบว่า มันแอบได้แบบว่าไง ไม่เสียออกซิเจนนะ น่าจะแถวๆนี้นะ น่าจะน้ำตกนี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> ผมเอาเสบียงมาด้วย เผื่อหิว เผื่อหิว เอ๊ะ แล้วไดโนเสาร์ตัวอื่นมันจะเห็นหรือเปล่าวะ หวาย มีตัวใหญ่ด้วย นี่ฮะ ใต้น้ำตกตรงเนี้ย เห็นไหม โคตรเจ๋งอะเพื่อนๆ นี่ เรามาแอบได้นะตรงเนี้ย เห็นไหม ไม่เสียออกซิเจน หิวก็เอาหัวมุดลงน้ำ นี่ดื่มน้ำได้ โห นี่มันถ้ำชาละวันชัดๆ เราก็นอนแอบตรงนี้ไปเลยฮะ นอนชิล นอนชิล นอนย่อยสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปลุยต่อ กว่าจะเช้าผมก็น่าจะ 15% ได้ไหม น่าจะได้นะ 15% แล้วก็ไอ้กลายพันธุ์เนี่ยมันจะอัพได้ตอนไหนอะฮะ ผมไม่รู้จริงๆนะ น่าจะเดี๋ยวนะ 1 2 3 4 ใช่ไหม ผมคิดไว้ 4 ก็น่าจะ 1 2 3 4 เนี่ย ตามระดับขั้นมันแน่เลยฮะ น่าจะใช่ โอเค มันน่าจะมีให้เราดูหน่อยเนาะ ว่ามีอะไรบ้างเราจะได้นั่งอ่านรอไง Max Speed Bit Force Bit Force นี่ใช่แรงกัดหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ Bit Force Bit Force ใช่แรงกัด 35.27 เขาวัดเป็นอะไร เป็นปอนด์เหรอ 35 ปอนด์เนี่ยเหรอ แรงกัด แรงกัดเขาวัดเป็นปอนด์อะเนาะ ใช่ไหม โอเคฮะ เดี๋ยวเช้าเราค่อยไปออกล่ากันต่อเนาะ ช่วงนี้ก็ขอพักย่อยซะหน่อย โอเคฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วเนาะ ผมก็ออกมาหาเหยื่อแล้ว เมื่อคืนนอนย่อยไปได้ 19% เยี่ยมเลย เมื่อกี้ผมเจอตัวใหญ่นอน AFK อยู่กลางบ่อนะ แต่ผมว่าน่าจะอยู่จอแหละ เพราะว่าไม่น่าจะปล่อยให้ตัวเองแบบโดนกัดฟรีตายตรงนั้นหรอก เดี๋ยวไว้ล้าง <laughs> โอ้ย กระพริบแก เดี๋ยวไว้วางล่อไดโนเสาร์ตัวอื่นดีกว่าเนาะ เพราะเมื่อกี้เหมือนมีตัวหนึ่งมาแอบมากินปลา ผมว่าเขาต้องกลับมาอีกแหละ
A few moments later.
จะมีใครมาติดกับเราไหมโน่ไอทีตอนเฝ้าเราไม่ค่อยมากันหรอก พอไม่เฝ้าแถวนี้มากันเชีย แต่ถ้าเราไม่เฝ้าแถวนี้ผมจะคาบปลาไปด้วยนะไม่ทิ้งไว้แหละ <laughs> ทิ้งไว้โดนตัวอื่นลงมาคาบไปกิน เล่นในเคมันต้องแบบนี้ฮะใจเย็นเนาะ ไปวิ่งไล่ฆ่าเหมือนตัวอื่นมันไม่ได้ไง <laughs> แต่ถ้าอยู่ในน้ำเราก็ก๊อตเนี่ยเราก๊อตในน้ำ เอ้ยอย่างนี้เรามีกลายพันธุ์เราไปกินน้ำเค็มเราจะกลายพันธุ์ไหม กลายเป็นจระเข้น้ำเค็มไหม ต้องว่ายไปนู่นไปสุดนู่นเลยนะไปออกทะเล เหมือนจะไม่มีใครมาแถวนี้นะเนี่ย ไอจอก็ไม่หายกระพริบสักทีปวดตาละ เดี๋ยวสักแป๊บว่าจะขึ้นไปหายใจหน่อยฮะ จะเอ๊ะ ไม่มีใครหิวปลาเลยแต่เจ๊ อ้าว ปลาหมดเวลาไปแล้ว หายไปแล้วฮะ เศร้าเลย22% แล้ว โอเค ว่ายเก็บออกซิเจนเลยแล้วกัน3 จุดกำลังจะหมดแล้ว มีใครอยากบริจาคปอดหรือเปล่าครับ เฮ้ย ใครวะน่ะ ลงมากินน้ำหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยมาฮะมาฮะ ไม่รู้เขาได้ยินเสียงน้ำไหมอะ โอเค ผมไม่ตามดีกว่าฮะ เราไปตามทางเราดีกว่า ตัวเมื่อกี้เขาน่าจะลงมาแล้วเราเห็นกำลังว่ายไปทางโน้นพอดีนะ เขาก็เลยไม่กล้าลงมากินน้ำ ถ้าเราว่ายช้าๆเขาไม่น่าจะยินเสียงปะ แต่เราว่ายใกล้ผิวน้ำมันน่าจะมีคลื่นอยู่มั้ง ดำลงประมาณนี้ เจอปลา กินปลาก่อนไหม เฮ้ยเหลือปลาไว้เป็นเหยื่อล่อแถวนี้ดี เฮ้ยความคิดดี ตายแล้วไปตายในหิน โอ้เจ้าปลาโง่ เฮ้ย สวป เรียบร้อย หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมดีๆกัน เหลี่ยมนี้แล้วกัน ถ้าเรานอนข้างปลาอย่างนี้เขาจะเห็นไหม <laughs> ไม่มีใครมาเลยแฮะ งั้นเราก็ไปกันต่อ ผมว่าน่าจะต้องรอแก้ฮอตฟิกใหม่แน่เลย ไอ้กระพริบกระพริบกระพริบเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นบ้างนะ มันจะเป็นเฉพาะตอนอยู่ใกล้น้ำอะฮะ โอเค ทิ้งปลาไว้ตรงกลางน้ำนี่กัน ไม่น่ามีใครกล้าดำลงมาหากินหรอก นอกจากไอ้เข้เนี่ย ตัวเราเริ่มใหญ่แล้วนะ <laughs> เริ่มเป็นบิ๊กมัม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 จระเข้ ดูวิ่งนิดเดียวเปลือง stamina แล้วอะ 27% แล้วครับผม ลงน้ำดีกว่าเรา มันจะเป็นเฉพาะตอนอยู่ใกล้น้ำเนาะ ไอ้จอกระพริบกระพริบอะ ถ้าอยู่บนบกมันจะไม่เป็นนะฮะ โอ้โห ปวดตาสุดๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ผมเริ่มปวดตาแล้วฮะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เนาะว่าเขาจะมีการปรับอะไรหรือเปล่าเนาะ ปรับแก้อะไรหรือเปล่า เล่นแบบนี้ปวดตาฮะ กระพริบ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 อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมไปแอบในถ้ำจระเข้ของผมก่อน นี่ อยู่ตรงนี้เลย ถ้ำชาละวัน ตอนนี้เราเป็นชาลาทูแล้วนะ อยู่มา2วันแล้ว <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดิสออกก่อนทำไม่ไหวแล้วครับ เริ่มปวดตา เพื่อนๆปวดตาไม่เจอแบบเนี้ย <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย